สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการกฎหมายคลายทุกข์ค่ะ พบกับรายการกฎหมายคลายทุกข์ทุกวันอังคารนะคะ รายการที่จะนำเสนอในเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองรวมไปจนถึงค่ะเสริมสร้างความรู้ในเรื่องของกฎหมายให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะสามารถรับชมรายการของเราได้เป็นประจำทุกวันอังคารเลยนะคะ เวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ เวลานี้เลยค่ะ สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะคะ ถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะทางช่อง Onerescue ทีวีเตือนภัยออกอากาศในระบบ C band จานดำนั่นเองนะคะ หมายเลขช่องอยู่ที่ช่อง หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถรับชมได้พร้อมๆกันเลยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะว่ารายการกฎหมายคลายทุกข์เนี่ย นอกจากจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกฎหมายแล้วนะคะ เราก็ยังมีทนายซึ่งเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของกฎหมายระดับแนวหน้าเลยค่ะ ขอต้อนรับค่ะ อาจารย์วิโรจน์ อัศวเสมาชัย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องเกดสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะนะคะอาจารย์วิโรจน์นะคะก็มานั่งข้างๆแล้วแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะนะคะ
ครับ
นอกจากจะมีเรื่องในเรื่องของกฎหมายที่ยังไม่ทราบหรือว่าโดนปัญหาอะไรมาอยากจะปรึกษาเราได้ฟรีๆเชิญเลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า นะคะ รวมไปจนถึงร่วมพูดคุย เอส เอ็ม เอส กับเราได้เลยนะคะ ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ค่ะ ข้อความละ สาม บาทเท่านั้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชมคะแอบเห็นอาจารย์วิโรจน์นะคะ หล่อมากๆเลยแล้วก็แบบมีเข็มกลัดอะไรนี่คือแบบสายน้ำผึ้งให้มาหรือเปล่าคะหรือยังไงคะอันนี้เข็มกลัดอะไรอ่ะ
เอ่อท่านพ่อขุนท่านทรงเสด็จมาประทับครับ
อ๋อ
พ่อขุนรามคำแหง
อันนี้คือบัณฑิตน้อยเอ้ยบัณฑิตใหม่เลยใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้
สิงสิง
อันนี้คือเพิ่งไปรับปริญญามาเลยเหรออาจารย์จริงๆเลยเหรอคะโอ
ใช่ครับ ครับคือคือผมเห็นแล้วผมชอบเข็มอันนี้เพราะจริงๆเข็มอันนี้ติดอยู่ที่คุย
้ ค่ะ ค่ะอ๋อแต่ที่เคย
ทีนี้ผมเลยมีมีความคิดเห็นว่า
ค่ะ
เออสวยดีนะแล้วเราก็จบที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
รามคำแหง ค่ะ
เราก็จะเอามาติดอย่างเช่นผมมีสูตร
ค่ะ
มีผ้าไหมวันนี้ผมก็เข้าไปที่ศาลแล้วก็ติด
ค่ะ
ทุกคนก็ตะลึงหมด
ตะลึงว่า
ตะลึงว่า
เพี้ยนหรือเปล่า
<laughs>
ตะลึงว่าไงอาจารย์
แต่แต่แต่สวยนะผมผมผมว่าสวยเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เพี้ยนหรอก
สวยค่ะตะลึง สวยค่ะ อ่า
เพราะว่าผมเทิดทูน
อ่าเขาเรียกว่า
บูรพะพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์
ใช่นะคะเทิดทูนในการศึกษาของตัวเองนะคะในสถานที่ที่จบมานะคะถึงว่าค่ะรามคำแหงนี่มีแต่คนหน้าตาดีๆนะอาจารย์ไม่หล่อก็สวยนะเออนะคะ
นะครับ ครับผม ใช่ ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เหมือนเจ้าของสถานีช่องเรานี่นะก็จบที่เดียวกันเลยใช่ไหมอาจารย์
คุณกวางคุณกวางก็จบ
คุณกวางอ่ะ
จบรัฐศาสตร์แต่ว่าคุณกวางก็จบบริหารผมจบหลักสูตรผู้นำภาครัฐและเอกชน
อ่า อ๋อ
ซึ่งลักษณะของผมจะเด่นไงหน้าตาดีบุคลิกดี
ค่ะ <laughs> หน้าตาดีบุคลิกดีสูงอายุน้อยนะคะใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ค่ะนะคะแสดงว่าก็อ่ะ
คุยสนุกคุยสนุกนะฮะ
คุยสนุกนะคะ
จะได้ไม่ไม่เครียดไม่เครียดครับผม
ไม่เครียดกัน นะคะอ่ะคุณผู้ชมทางบ้านก็
ครับ
อย่าลืมเดี๋ยวย้ำโทรศัพท์สักนิดนึงนะคะ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า นะคะร่วมพูดคุยกับเราได้ในเรื่องของเอ่อประเด็นข่าวของเราก็ดีหรือว่ารวมไปจนถึงนะคะมีปัญหากฎหมายที่ไปโดนกระทำมาหรือกำลังจะเป็นผู้กระทำเขาก็ดีนะคะอยากจะปรึกษาเราได้หมดเลยนะคะศูนย์
ครับ ครับ ได้หมดครับ ครับผม
สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า นะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราวันนี้อาจารย์วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเกดจะขับรถอยู่หรือว่าเมื่อกี้แอบทานข้าวอยู่นะอาจารย์
ครับ อ่า ครับครับ
มีข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่า
โด่งดังมาก
โด่งดังมากๆเลยนะอาจารย์เป็นข่าวที่
<laughs>
มีการ ฆาตกรรมกันอีกแล้วแต่เป็นการฆาตกรรมในครอบครัวอาจารย์อาจารย์ได้ฟังข่าวนี้มาบ้างไหมอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คืออย่างนี้คือจริงๆละผมทราบข่าวตั้งแต่เมื่อวานละน้องเกดนะฮะแต่จากการที่ให้ปากคำของลูกชายคนโตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมก็คุยนอกรอบกับเอ่อเพื่อนฝูง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ แฟนเนี่ย
ค่ะ
ผมก็บอกว่าลูกชายคนโตเนี่ยเขามีพิรุษนะ
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าทำไมอ่ะตำรวจอ่ะต้องตรวจเขม่าวดินปืนจากมือเขา
อ่า
นะครับแล้วก็มีหลายอย่างที่เวลาเราดูแล้วอ่ะ เขาให้ถ้อยคำนะน้องเกดต้องเข้าใจว่า
ค่ะ
ฉะฉานชัดเจน
หมายถึงลูกคนโตนี้ใช่ไหมคะคือเหมือนแบบมีการเตรียมมาแล้วเป็นอย่างดี
ใช่ครับ อ่าไม่ใช่เขาเหมือนกับวางแผนเขาเรียกวางแผน
วางแผนมาแล้ว
เหมือนกรณีผมจะหลอกหลอกเกดอ่ะผมก็ต้องวางแผนว่า
<laughs>
จะทำยังไงจะได้ทรัพย์ของเกตมา
ค่ะ อ๋อค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับถูกไหมฮะ และดูการการให้ปากคำเขาอ่ะชัดถ้อยชัดคำ
อืม
ถ้าสมมุตินะฮะเป็นคุณพ่อผม
ค่ะ
คุณแม่ผมแล้วก็น้องชายผมถูกฆาตกรรม
อืม
ผมคงไม่เยินอย่างนั้นหรอกฮะ
อันนี้คือบ้านใช่ไหมอาจารย์
ผมคงต้อง ใช่ครับร้องห่มร้องไห้
อืม ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่เป็นคนจนนะแต่ก็มีฐานะนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าข่าวคร่าวๆนิดนึงแล้วกันเนาะให้สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาชมหรือว่าอาจจะยังไม่ได้
ได้ครับได้ครับ
ฟังข่าวนี้นะคะซึ่งข่าวนี้เนี่ยนะคะเป็นการที่ตำรวจค่ะคุณผู้ชมคะแถลงข่าวการจับกุมนะคะนักศึกษาปีที่หนึ่งค่ะซึ่งเป็นคนที่ก่อคดีสะเทือนขวัญนะคะฆ่าคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับได้ครับ ครับ ครับ
แล้วก็น้องชายของตัวเองรวมทั้งสิ้นสามศพเลยนะคะเหตุผลเนี่ยเพราะว่าเขาน้องเขาให้
ครับ
ความว่าคุณแม่เนี่ยว่าตัวเองในเรื่องของการเรียนตกต่ำตัวเองก็เลยน้อยใจ
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็เลยฆ่าแต่ว่าฆ่าคุณแม่แล้วก็กลัวคุณพ่อจะรู้ก็ฆ่าคุณพ่อด้วย
ครับ ครับ
รวมไปจนถึงคุณน้องชาย
ใช่ครับ
ก็ฆ่าคุณน้องชายด้วยนะคะแต่ว่าจนแล้วจนรอดค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะว่ามีพิรุธหลายอย่าง
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยต้องมาสืบถามมาสืบคดีใหม่ก็ได้รับว่าจริงๆแล้วคนที่ฆ่านั่นแหละคือพี่ชายคนโต
ใช่ครับ ครับ
นั่นเองนะคะซึ่งน้องน้องคนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวใช้ชื่อนามสมมุติว่า น้องวิโรจน์ละกันนะคะน้อง
ดีดี
น้องวิโรจน์คนนี้
ชื่อโรด
น้องโรจน์นะคะน้องโรจน์โอเค
<laughs> ไม่ต้องวิโรจน์โอ้เจ้าวิโรจน์นี่ไม่ใช่ชื่อเล่นละชื่อโรด
อ่าโอเคโอเคอ่าน้องโรจน์นะคะน้องโรจน์เนี่ยกำลังศึกษานะคะในชั้นปีที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะคะชื่อดังด้วยมหาลัยนี้เขาบอกว่าเขารับสารภาพนะคะจนแล้วจนรอดเนี่ยก็ต้องรับสารภาพค่ะว่าคุณแม่เนี่ยว่าในเรื่องของการเรียนตกต่ำแล้วก็โกรธมากผูกใจเจ็บค่ะก็เลยไปซื้อยานอนหลับ
<laughs> ครับผม อยู่ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ครับ ครับ อืม
มาให้ทางครอบครัวกินพอกินเนี่ย
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ผล
ครับ
ก็เลยไปซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งที่สองก็ไม่ได้ผลเพราะว่าขวดยาเนี่ยแตกก่อน
ครับ ครับ
นะคะจนมาถึงช่วงระยะเวลาที่ครอบครัวกำลังสังสรรค์รับประทานหมูกระทะกันเนี่ยนะคะจนอิ่มหนำสำราญใจค่ะแล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนค่ะ
ครับครับ ครับ
น้องคนนี้เนี่ยน้องโรดของเราเนี่ยผูกใจเจ็บตลอดเวลาเลยนะคะที่คุณแม่ว่าไว้ก็เลยแอบเข้าบ้าน
ครับ ครับ ครับ
เข้าไปในห้องนอน
ครับ
ของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปหยิบปืนของคุณพ่อ
ครับ ครับ
แล้วก็ยิงไปที่คุณแม่ก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ตามด้วยยิงที่คุณพ่อ
ครับ
แล้วก็ตามมายิงน้องชายซึ่งนอนตะแคงอยู่
ครับครับ
ก็ยิงปึ้งแต่ว่าน้องชายเนี่ยยังไม่ตายนะคะคุณน้องชายยังไม่เสียชีวิต
ครับผม ครับ
จนน้องชายร้องโอดครวญตัวเองก็เลยวิ่งหนี
ครับ
ลงวิ่งหนีไปข้างล่างจนเงียบจนเอ่อเสียงร้องน่ะเงียบไป
ครับ ครับ
พอเงียบไปปุ๊บก็คิดว่าน้องคงเสียชีวิตแล้วก็เลยนอนจนเช้าก็เลยขับรถยนต์ของตัวเองเนี่ยไปที่คอนโด
อืม ครับ ครับ
คิดว่าน่าจะเรียนเอ่อน่าจะพักคนละที่กับบ้านอะนะก็เลยไปไปพักที่คอนโด
ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วก็พยายามติดต่อที่บ้านไม่ติดก็เลยโทรหาคุณป้าบอกว่าช่วยไปดูที่บ้านให้หน่อยทำไมโทรติดต่อคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลยอย่างนี้นะคะก็แต่ว่าจนเราจนรอดคุณป้าก็มาที่บ้านพร้อมกับตัวของน้องโรดเองเนี่ยนะคะมากับแฟนสาวด้วย
ครับ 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 ครับ
เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับครับ
นะคะแต่จนแล้วจนรอดก็พบว่าคุณพ่อคุณแม่คุณน้องชายเนี่ยเสียชีวิตในบ้านแล้ว
เสียชีวิตละครับ
อืมนั่นเองนะคะกับเหตุการณ์นี้นะคะก็จริงๆแล้วโอ้โหเหมือนน้องเขาจริงๆแอบเห็นมันน้องก้มหน้าน้องก็หน้าตาดีนะอาจารย์แล้วก็ยังดูเด็กอยู่ด้วยอ่ะ
ครับ คือคืออย่างนี้น้องเกดต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่พ่อแม่เนี่ยเข้มงวดเรื่องการศึกษาเนี่ยอุดมศึกษาปีหนึ่ง ไม่ว่าเกดหรือผมเนี่ยเราเคยอยู่ใน
ค่ะ
รั้วมหาวิทยาลัยเดียวกันแต่ว่าคนละสมัยก็คือสถาบันราชภัฏสวนดุสิต
อุดมศึกษา ถูก <laughs> ใช่ค่ะ
น้องเกดสังเกตไหมว่านอกจากพ่อแม่จะเคี่ยวเข็นเราแล้วครูบาอาจารย์จะเคี่ยวเข็น
ค่ะ
เพราะถ้าเกรดเราอ่ะไม่ถึงสอง
ใช่ไม่จบนะ
เราถูกอะไรครับ
ถูกรีไทร์นะคะเราไม่จบนะคะอืม
ถูก retire และการถูก retire เนี่ยเขาติดประกาศนะ รับทราบทั่วมหาวิทยาลัย
ใช่บางคนอาจารย์ปีสามแล้วโดน retire ต้องกลับไปเรียนใหม่ปีหนึ่งอย่างเงี้ยมันเสียเวลามาแล้วตั้งสามปีนะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ นะฮะสิ่งที่คุณแม่เขาเคี่ยวเข็นเขาอ่ะเขาควรจะใช้เขาเรียกว่าอะไร ความรู้ที่เรียนมาถึงม หก แล้วอ่ะ
ค่ะ
คิดไต่ตอง ซึ่งไปเครียดแค้นคุณแม่เนี่ยมันไม่มีประโยชน์น้องเกด
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าการเครียดแค้นผู้มีพระคุณเนี่ย คุณก็ทำได้แต่ว่า โกรธแค้นแค่นั้นเอง
อืมใช
นะฮะแต่ว่าถึงกับขั้นทำร้ายร่างกายบิดามารดาซึ่งเป็นผู้
่
ให้กำเนิดเนี่ยนะฮะโทษเนี่ยประหารชีวิต
ใช่
และนี่เจตนา
ค่ะ
ฆ่านะ
อืม
นะครับซึ่งขณะที่น้องชายยังไม่ตายน่ะเขาควรจะช่วยน้องชายเขาสักนิดหนึ่ง
ก็ยังดี
นะฮะ
แต่อันนี้กลับกลายเป็นว่าไปโทษความผิดให้ว่าเป็นน้องชายฆ่าด้วย
ถูกต้อง และอย่างหนึ่งการให้การว่าน้องชายเขาเนี่ยการเรียนตกต่ำชอบเล่นเกม
ค่ะ
ตำรวจเรานะน้องเกดเก่ง ยังไงก็ต้องสอบพยานแวดล้อม
ค่ะ
ในเมื่อน้องชายเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ต้องต้องไปสอบที่มหาวิทยาลัยว่าน้องคนเนี้ย
เรียนยังไง
เรียนยังไงเกรดยังไงแล้วก็ไปซักถามเพื่อนฝูงถูกไหมน้องเกดว่า
ค่ะ
คือ คือเขาไม่ควรอ่ะไม่ควรทำ กระทำความผิดอย่างเงี้ย คือน้องคนนี้ผมพูดตรงๆนะเสียอนาคต
ค่ะ
แล้วก็โทษเนี่ยหนักมากนะ
แล้วอย่างนี้น้องเขาจะจะยังไงอะคะอาจารย์ต้องติดคุกใช่ไหมคะ
โอ้โหแน่นอนฮะ
หรือว่าประหารชีวิตหรือว่ายังไงอะ
คืออยู่ที่การรวบรวมประจักษ์พยานหลักฐานของตำรวจ
ค่ะ
แต่เท่าที่เราดูแล้วอ่ะยิงทีละคนอ่ะนะฮะคือจงใจอ่ะและเจตนามีการวางแผนด้วยนะไปโดยการไปซื้อยานอนหลับเนี่ยนะฮะ
อ่า
ประหารชีวิตอยู่แล้วฮะน้องเกด
ค่ะ จริงๆ คือตามกฎหมายคือต้องประหารชีวิตแต่
ถูกต้อง และก็ต่างกรรมต่างวาระนะยิงทีละศพนะฮะ
อืม
ยิงคุณแม่ก่อน
ค่ะ
ซึ่งในข่าวบอกว่าโกรธแค้นคุณแม่มาก
อืม
ถ้าจริงๆถ้าโกรธแค้นคุณแม่นะควรจะเอาหัวตัวเองอ่ะ ชนกำแพงอ่ะอันนี้นี่พูดแบบตรงๆนะ
เพราะคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิด คุณแม่เป็นคนอุ้มท้องมานะคะ
ถูกต้อง ใช่ เก้าเดือนนะ
เก้าเดือน
เออถ้าโกรธพ่อก็ว่าไปอย่างนะ
อืม
คือแม่เนี่ยอุ้มท้องนะ เกดเวลามีลูกเกดต้องอบรมให้ดีเลย
คือ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คิดอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้คือสามียังไม่มีเลยอาจารย์ ยังไม่ต้องรีบคิดถึงขนาดนั้นนะคะ
<laughs> ครับ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับน้องน้องโรจน์คนนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คุณแม่เนี่ย คือด้วยความถ้าโกรธคุณแม่จริงๆเนี่ยก็ไม่ควรจะฆ่าคุณพ่อ
ครับ คือจริงๆไม่ควรถึงจะโกรธยังไงนะน้องเกด
แต่ ก็ไม่ควรจะฆ่า
ไม่ไม่ควร
ค่ะ
คือต้องเข้าไปหาคุณแม่แล้วอธิบายให้คุณแม่ฟังว่า
มันเกิดยังไง
ที่เราเรียนตกต่ำเพราะอะไร
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยลูกจะตั้งใจเรียนนะ
อืมลูกขอโทษนะ
ผมผมคิดว่าแม่เขาจะดีใจเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยมีฐานะนะน้องเกดดูจากบ้าน
ใช่ ดูจากบ้านนะ
แล้วก็มีบริษัทด้วย
อ๋อมีบริษัทด้วยใช่ไหมคะ
ผมถามดิว่าที่คุณแม่เคี่ยวเข็นให้คุณเรียนหนังสือเพื่อไม่ให้ตกต่ำเนี่ยเพื่ออะไรน้องเกดเพื่อมาดูแลบริษัท
ค่ะ อืม
ถ้าคุณไม่มีความรู้
เป็นไปได้
คุณไม่มีความสามารถใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณมีเงินและคุณต้องไปจ้างคนอื่นอย่างกรณีอย่างผมเนี่ยผมมีเงินแต่ผมผัดกับข้าวไม่เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วไปเปิดร้านอาหาร
อืม
แล้วก็จ้างเกต
ค่ะเก็บ
วันดีคืนดีเกตไม่ค่อยชอบหน้าผม
โกงค่ะ
คือ ผมไม่ต้องพูดถึงโกงอ่ะแค่แบบไม่พอใจผมวันนั้นไม่มา
<laughs> ค่ะ
ไม่มาผัดนะฮะ
ขาย
ผมว่าเรียบร้อยละเพราะผมผัดไม่เป็นไง
ใช่
อย่าว่าแต่ ทอดไข่เจียวเลยต้มไข่อ่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือ คือน้องเขาเนี่ยผิดผิดอย่างมากเลย
อืม
นะครับคือถ้าเข้าไปในเรือนจำแล้วก็ควรจะ
ประพฤติตัวใหม่นะอืม
ตั้งใจนะฮะประพฤติตัวใหม่แล้วก็ สิ่งใดที่กระทำกับคุณแม่คุณพ่อและน้องนะครับก็ให้ทั้งสามท่านเนี่ยอโหสิกรรม นะครับแล้วก็ชดใช้กรรมต่อไป
อืม
ดีกว่าครับ
นะคะก็
ครับ
ก็ต้องว่าไปตามกรรมเวรนะคะใครเป็นคน
ใช่ครับแล้วก็ว่ากันไปตาม
เนื้อผ้าด้วยใช่แล้วกฎหมายด้วยนะคะ
กฎหมาย กฎหมาย นะครับครับ
อ่ะสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะคะที่ดูอยู่โกรธคุณพ่อโกรธคุณแม่เคี่ยวเข็นในเรื่องของการเรียนนะคะอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะน้อง
ครับ ครับ โอ้โห อย่าเด็ดขาดเลยครับ
เออ
แค่คิดก็บาปแล้วครับ
ใช่
นะครับเพราะว่าเราต้องคิดนะกว่าเราจะโต
ถูกต้อง ถูก
แต่ละปีนะ
ใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ
น้องเกดเชื่อไหมฮะ
ค่ะ
ไอ้ที่เขาบอกว่าเลี้ยงลูกจนโตจบมหาวิทยาลัยนะฮะแล้วก็ใช้ประมาณล้านกว่าบาทจริงๆไม่จริงฮะ
ค่ะ เกินใช่ไหมคะเกินนะคะไหนจะโทรศัพท์อยากได้ลูกอยากได้คุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อให้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่านะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายช่วงหน้าค่ะโทรมาได้เลยนะคะ
เกิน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 ครับ <laughs> ครับ นะครับ ได้ครับ ได้ครับ